สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน กลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America วันนี้นะจ๊ะ เราได้แนวกินมาสู่พี่สู่น้องคือเก่าเด้อ วันนี้เราได้นะจ๊ะ เป็นต้มปลาแดกกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า แล้วก็มีมะระกับ แล้วก็มีพริกนะจ๊ะ เราก็จะจิ้มพริกส่ำนี้ล่ะ มานี่ แซ่บแซ่บคือเก่าล่ะ เอาส้มก่อน เดี๋ยวสิมื้อนี้สิมาแจ้งแถลงไขข่าวพี่น้องในเฟซบุ๊กจักหน่อย ก็คือว่าพ่อใหญ่มาร์คลาวบล็อกเพจ Isaan In America นะ บ่ให้สร้างรายได้ ลาวว่าเฮ็ดผิดกฎชุมชน มื้อนั้นโพสต์คลิปอ้วนกินข้าวซื่อแหม มาที่นี่ก็เลยคิดว่าเราต้องไปสร้างเพจอีกเพจนึง เพราะว่าเพจนี้โพสต์ไปก็บ่ได้เงินแหมนะ เอามันสิมีอันค่าซื้อแนวอยากแนวกินมาเฮ็ดคลิปจั่งใดเนาะ พ่อใหญ่นี่ก็เฮ็ดไปทั่วทีปเนาะ เออ บัดยามคนใส่สูทว่ายน้ำถ่ายปะโปก็ยังบ่บล็อกเขาเจ้าเนาะ ก็เลยสิมาบอกไว้พี่น้อง ฝากไว้กดไลค์แหน่เด้อพี่น้องในเฟซบุ๊กเด้อ สิใส่คำว่าอีสานในอเมริกาเป็นภาษาไทยเด้อค่ะเด้อ เอ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็กินกันก่อน เดี๋ยวสิแปะลิงก์เอาไว้เด้อ ฝากไปกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปกดติดตามแหน่นี่ อันนี้เป็นขนมจีนแต่ว่าเป็นเส้น อย่างก็เส้นข้าวกล้องนะนี่ เส้นข้าวกล้องมันจะไม่อ้วนนะ ช่วงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราอ้วน เราก็เลย อันนี้ยักหน่อยเนี่ย มา ใส่อันตะเกียบเด้อ เพราะว่ามันฮ้อน พริกจิ้มกะปิ เพราะแต่สิเคยกินดอกกับข้าวปุ้นนะ เขาเห็นเขาเจ้าว่ามันแซ่บ ก็เลยสิลองเบิ่ง พริกสดจิ้มกะปิ พริกสดจิ้มกะปิ แล้วก็ นี่จ้ะ น้องไปก่อน มื้อนี้เปลี่ยนทรงกินก่อน โอ้ เผ็ด เผ็ดมากเลย โอ้โห โพดโพแล้วเผ็ด เห็นนี่ดอกเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน แบบว่า มาละ อยากนอนแล้ว พาลูกไปซื้อของมานี่ บ่ายโมงกว่าแล้ว พริกสดก็มีพริกต้มก็มีเนี่ย ใส่เห็ดนางฟ้าเข้าไปด้วย เส้นไก่กล้องเนี่ยแทบสิบ่มีแคลอรี่เลยอ่ะ มีน้อยมากเลย ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งว่ามันสิแซ่บคืออันเส้นข้าวปุ้นขาวบ่นะ แซ่บคือกันเลย ต่อไปก็สิกินแต่เส้นข้าวกล้องนี่ล่ะ พริกต้ม กระชาย นำลงไปค่ะพี่น้อง ไปคำเดียวกันโลดเนี่ย ทอด อ้วนกับโวยวาย อยากนอนแล้ว เอาจัก 5 นาทีก่อนเด้อบักหล่าเด้อ แม่กินข้าวก่อน แม่ก็หิวแล้ว ก็แซ่บของเพิ่นอยู่เด้เนาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแล้วก็จิ้มกะปิมา เลิศอยู่ กระชายกระหยังก็ใส่เข้าไป ลงไปเป็นคำเลย เผ็ด เผ็ดร้อน โอ้โห ออกหู ออกหู <laughs> ลูกโดด ลูกโดดไม่ปรานีใครนะจ๊ะ ขนาดลูกโดดก็ส่ำนี่ แม่โดดสิส่ำใด เห็ดนางฟ้าก็หวานมาก ต้มใส่น้ำปลาแดกมา เผ็ด เผ็ดก็สู้อยู่แล้ววะ ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งขม เอาสิ โอ้ น้ำตามันก็ไหลมาเบาๆ ก็เพราะว่าเผ็ดโพดโพแล้ว ต้องพักยกก่อน มันสิมาเล็มต่อ ลูกก็อยากนอน ซดน้ำปลาแดกโชว์จักคำก่อน ไปเบิ่งลูกเต้าเหล่าดาก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเด้อ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ